นี่นะครับมาถึงก็ผัดไม่หยุดมือเลย
เขายิ่งมูลี่บุตเตดอยู่ ครัวไม่สะอาดนู่นนี่นั่น
เออเห็นอยู่
เออมันมาถ่ายอะไรมาลงเพจแล้วนะเก่งทำไมไม่บอกมัน
ไม่มันประมาณว่า ถ่ายรูปร้านค้าเออมามาลงว่าเนี่ยร้านฉันอะสะอาดกว่าร้านเธอนะ
มันอยากโปรโมทอ่ะ มันไม่มีคนไปหรอกร้านแบบนั้นอ่ะเหมือนทองคำไม่มีใครกล้าเข้าหรอกหนู
เออ ประมาณว่า <laughs> ใช้พื้นที่
มันก็ไป มันก็ไปถ่ายเอาที่ตอนสะอาดมาไง
เออใช้พื้นที่ของเราแบบว่ามาโปรโมทร้านตัวเองว่าเออร้านฉันสะอาดนะร้านเรา
อืม มาโปรโมทโปรเตดอะไรไม่เกี่ยว
ดูสกปรกอะไรเงี้ย ไม่เก่งก็เลยตอบไปว่าลูกค้ามีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วคุณจะเข้าร้านไหนถูกไหมล่ะ
เออ ร้านเป็นทองคำเขาไม่เข้าหรอก
เออ
เขากลัวออกขี้ขี้ออกเป็นทองคำ เขาไม่ไปหรอก นะโตโต้โตโต้มาร้านแม่ตลอดเนี่ย ไม่ใช่คนคนมูลี่ร้านเราไง เอามูลี่ว่าร้านสกปรกนู่นนี่นั่นอย่างเสียเขากระทายรูปร้านเขามาลงจะสิแหม อันมามาอยู่ในมาอยู่ในเพจเขาแบบนี้มีคนคอมเมนต์นะว่าอัน อันนี้ยังบรรยายไปซะยาวยืดดูแล้วก็มาใช้พื้นที่ของเขาโปรโมทร้านตัวเองอย่างสิแหม
เออ
โอ้ยคนเนาะ
อยู่อุบลปะลาบอุบลทุกอย่างนี่แหละ
เอออุบลก็เข้าไปสิคะ
เออ
ห้องเป็นไตก็ไม่มีคนไปนั่งหรอกนะ สามปีมีคนเด็บอดค้านนั่นน่ะ สามปีมีคนไปนั่งบ่ได้แบ่งเนาะแบ่ง <laughs> อันนี้อันนี้นั่งอันอันมาอันอัน อัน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 เอียงก็มือละสี่หาเทียผลต้นแบ่งเนาะ อ่าจะบ้านจะว่าอันโต๊ะเหลี่ยมบนเนาะ เชิญเลยค่ะหนูเอียงก็สุกัญญา
เหรอชื่อสุกัญญาเหรอ
เออชื่อสุกัญญา บากใส่สมองไปเลยจ้า
<laughs>
อ่า สุกัญญาสุกัญเยอนั่นแหละสุกัญญาอะไรนะ สุกัญญาเอียงวะ นามสกุล หญิงสุกัญญา ร้านเธอคนไม่ไปนั่งหรอกเพราะเธอสะอาดเหมือนทองคำเขาบอกว่าเวลากินแล้วขี้มันจะออกเป็นทองคำเขาไม่ไปหรอก
เออ
เขาชอบร้านแบบนี้แหละร้านฉันน่ะ ลูกค้าเยอะล้นร้านตลอดเลยนะคะแต่เช้ามาฉันยังไม่ได้หยุดเลย
อันนี้อะไรนี่
นั่นหลอนอันนี้ผัดกะเพรานะคะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ก็น่ากินแหละเนาะ เห็นว่าขี่ไล่อย่าเคียหรอกเขาสั่งคนที่มันนางตลอดเศร้าดูตั้งแต่เปิดเปิดร้านขึ้นยังไม่ได้หยุดยี่หย่อนเลยเนี่ย
จมเป็นเป็น
แม่จมนะคะวันนี้เพราะว่าแม่ สุกัญญา
สุกัญญาหรือจะมาสู้มณีรัตน์
สู้กันเลย
เออ
น้าแบงนะ นั่นไง ลูกค้าเขาไม่เป็นนั่งดอกร้านเธอน่ะสุกัญญา
เออ
ร้านเธอมันเป็นทองคำไง เขาชอบนั่งไม่ใช่หรอกทองคำเขาชอบนั่งร้านเงินอย่างเงี้ย
ร้านเงิน อาใส่ลงมานี่
อันนี้สามสามจานไง
โอ้สามจานเลย
โอ้ย จานแม่พอไหมเนี่ยยังไม่ล้างเลยเนี่ย จานแม่ไม่พอหนึ่งจาน
ใส่ถ้วยเอา
โอ้นี่ไงจานโอ้ยจานนี้มันมัน มันแตกไม่เอาจานแตกไม่เอา
วันนี้เปิดร้านนะคะทุกคน
นี่ไง มันเลิศน่ะ
อืม
เสร็จแล
อ่าเสร็จแล้ว
้วหาจานก่อนนะคะเพราะว่าจานมันเหลือ
อ่ะ
จานสามมันไม่ได้หรอกเนี่ยลูก เดี๋ยวแม่ขอเวลาไปล้างจานก่อนนะคะเพราะแม่ยังไม่ได้ล้างจานเลยลูก เดี๋ยวล้างจากข้าวก่อน
อ่ะเดินไปล้างจานแล้วหนึ่ง
ล้างก่อนนะคะ ล้างสไลด์เยอะๆก่อน